สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มในช่อง Mae Baan California อีกตามเคยนะคะ วิดีโอนี้ส้มจะมาตอบคำถาม ตอบคอมเมนต์นะคะ ว่าบ้านของส้มซื้อมากี่ปีแล้วนะคะ แล้วก็ส้มเริ่มทำสวนตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงได้สวนสวยขนาดนี้นะคะ ทุกคน ก็คือว่า เราซื้อบ้านมา ห้า ปีแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะซื้อบ้านส้มกับทิมก็อยู่บ้านเช่ามา สอง ปีนะคะ เราก็มีต้นไม้เยอะอยู่นะคะ แต่อยู่ในกระถางเนาะไม่ได้เอาลงดิน ตอนอยู่บ้านเก่านะคะ เป็นบ้านเช่าส้มก็ชอบเลี้ยงไก่นะคะ มีไก่อยู่ สองสาม ตัวนะคะ ซื้อมาเลี้ยงเล่นเนาะ แล้วก็ชอบปลูกผักนะคะ ส้มก็เลยมีความฝันว่าเดี๋ยววันหนึ่งนะคะ ส้มจะต้องมีบ้านที่มีที่ดินกว้างๆนะคะ จะได้ทำตามความฝันของส้มเนาะ และถึงวันที่เรามีพอมีเงินเก็บอยู่นิดหน่อยนะคะ เราก็ได้หาซื้อบ้านนะคะ เลือกเลือกดูอยู่ สี่ห้า หลังเลยนะคะ ก็เลยได้บ้านหลังนี้มาเนาะ พอได้บ้านมาเราก็เอาต้นไม้จากบ้านเก่านะคะ เอามาลงดินเลยนะคะ เริ่มปลูกตั้งแต่วันที่ได้บ้านวันแรกเลยนะคะ ก็คือเขาอยู่ในกระถางมานานแล้วนะคะ ต้องเอาลงดิน ถ้างั้นรากมันก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะ พอส้มเอามันมาลงดินปุ๊บเลยนะคะ คือรดน้ำได้ไม่นานนะคะ จากต้นไม้ที่มันอยู่ในกระถางนานๆนะคะ บางทีมันขึ้นมาแบบขึ้นพรึบเดียวเลยนะคะ ก็เลยแบบว่ามันสวยมากๆเลย และจากนั้นนะคะ ส้มก็ทำเล้าไก่นะคะ แล้วก็ซื้อไก่มาเพิ่มเนาะ แล้วก็เริ่มปลูกผักนะคะ เริ่มลองผิดลองถูกนะคะ ผักผักต่างๆ ผักอะไรปลูกได้ฤดูไหนบ้างนะคะ เราก็ลองเอามาดูแล้ว จากนั้นก็มีคนให้เมล็ดพันธุ์มาก็เก็บสะสมไว้ปีต่อปีนะคะ สรุปนะคะก็คือว่าส้มเริ่มปลูกต้นไม้และก็ผัก ห้า ปีเลยนะคะ ตั้งแต่ส้มย้ายเข้ามาก็เริ่มปลูกเลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นความฝันของส้มนะคะ และอยู่ที่อเมริกาก็อยู่แบบเหงาๆนะคะ เพื่อนบ้านไม่ค่อยคุยกันก็เลยหาอะไรทำนะคะ ก็คิดถึงอีสานบ้านเราเนาะ ก็เลยทำบรรยากาศทุกอย่างให้เหมือนอีสานบ้านเรานะคะ จะได้ไม่ต้องคิดถึงบ้านแล้วก็นอนร้องไห้นะคะ ทุกคน วิดีโอนี้ส้มก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ